Luma AI คือแพลตฟอร์มที่ใช้ AI ในการสร้างสรรค์ และแก้ไขเนื้อหาภาพ และวิดีโอ โดยมีเครื่องมือคือ Dream Machine เครื่องมือนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างวิดีโอได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายโดยใช้ AI ในการสร้างภาพและเสียงประกอบจากข้อความหรือรูปภาพที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปไปดูตัวอย่างกัน ในโลกของคณิตศาสตร์ฉันพบกับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในแต่ละสูตร และทฤษฎีเหมือนกับการเดินทางผ่านเขาเขตรัศมีที่เต็มไปด้วยความคิด และความเข้าใจที่ลึกซึ้งคณิตศาสตร์เป็นภาษาของจักรวาลที่ผสมผสานกับการวิเคราะห์ และเห็นภาพอย่างชัดเจนสร้างสรรค์ความรู้สึก และความเข้าใจ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่ล้ำค่าของมนุษย์ในแสงสว่างของทฤษฎีบทและความเชื่อมโยงฉันพบว่าการแก้ปัญหาเป็นการไปข้างหน้า เพื่อเข้าใจความศักดิ์สิทธิ์ในทางตรง และความรู้สึกที่น่าพิศวง